ไหนใครว่าแจกของฟรีมีที่ไหนก็ที่นี่ไง ทุกคนสวัสดีค่ะ วันนี้จะบอกว่าอยากแจก อยากแจกนะโค้ดส่วนลดของ Shopee ใช้งานได้จริงๆ ไม่มีขั้นต่ำ เอาไปเลยค่ะ สาม โค้ด เอาไปใช้ช็อปกันเล่นๆนะเออ ใครเข้ามากดโค้ดใช้งานก่อนก็ได้ไป ช้าอดหมดนะจ๊ะทุกคน สายช็อปอย่างเราๆต้องไม่พลาด พร้อมกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วไปดูวิธีการใช้โค้ดง่ายๆกันเลย ก่อนอื่นทุกคนต้องไปโหลดแอป Shopee และกดสมัครเป็นสมาชิกเข้าใช้งานกันก่อน ถ้าใครยังไม่มีแล้วก็ให้สมัครตามรายละเอียดด้านล่างของคลิปนี้กันเลย มาเริ่มกันให้ทุกคนเปิดหน้าแอป เจอหน้าแรกแบบนี้ให้ไปที่ฉัน ไปที่ My Wallet และไปที่โค้ดส่วนลด เอาโค้ดอันแรกไปก่อนนะ อีกสองโค้ดที่เหลือจะตามมา แจกตอนท้ายของคลิปนี้อย่างแน่นอน มาตรงนี้เอาโค้ดใส่ลงไปปุ๊บ เก็บโค้ดตรงนี้ปั๊บ มาแล้วจ้า ส่วนลด ห้าสิบ บาท เราลองเข้าไปดูเงื่อนไขของเขากันนิดนึง อย่าลืมนะว่าทุกคนช็อปได้กับสินค้าที่เขาเข้าร่วมรายการ และตามระยะเวลาที่กำหนดได้รับส่วนลดและชำระเงินตามเงื่อนไข จะมีค่าจัดส่งก็อีกนิดนึงเท่านั้น กลับมาโค้ดตะกี้ของเรา อันนี้จะบอกว่ามันจ้ามากจริงๆเลย ส่วนลดตั้ง ห้าสิบ บาท ได้ไปฟรีๆ แถมไม่มีขั้นต่ำกันอีก อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างจะได้เห็นภาพ พอเรากดใช้ตรงนี้ก็จะเห็นสินค้าที่เข้าร่วมรายการทั้งหมดขึ้นมา ก็สไลด์ไปเบาๆ มาช็อปกันไปเพลินๆ หาอะไรที่เราชอบ ดูเหมือนโค้ดนี้ จะมาปลุกความเป็นเชฟเบเกอรี่ของเรา มีอุปกรณ์ทำขนม พิมพ์คุกกี้ และที่บีบตกแต่งหน้าเค้ก ทั้งสวยและน่ารักฟรุ้งฟริ้งมากมายให้เราเลือก หูยเลือกอะไรดี ลายตาไปหมด จะบอกว่าถ้าเราอยากช็อปสินค้าที่ราคาถูกกว่าส่วนลด เราจะหยิบชิ้นเดียวก็ได้ หรือจะหยิบเพลินๆมากกว่าหนึ่งชิ้นก็ยังได้อีก คำนวณเอานะคะ ให้ได้ใกล้ส่วนลด จะได้ไม่เสียสิทธิ์ส่วนลดกัน เพราะงานนี้ไม่มีเงินทอนออกมาให้เรานะ แต่ถ้าสินค้าที่เราอยากช็อปนั้น ราคาแพงกว่าส่วนลด เราก็ช็อปและจ่ายเงินเพิ่มส่วนต่างกันไป อ่ะ เลือกอันไหนดี อันนี้ละกัน อยากได้มานานแล้ว ให้ดูรายละเอียดสินค้าเขาอีกนิดนึง มีแบบไหนบ้าง ราคาเท่าไหร่ เอ๊ะ แล้วเราจะหยิบกี่ชิ้นดีล่ะ เอาให้คุ้มๆกับส่วนลดที่เราได้นะ พอเราตัดสินใจได้ก็จับใส่รถเข็นกันไป กดชำระเงิน ถึงตรงนี้ก็ให้ไปที่โค้ดส่วนลดของ Shopee เข้าไปเลือกใช้โค้ดส่วนลดตะกี้นี้กันเลย ยอดชำระเงินทั้งหมดข้างล่างนี้ ได้หักส่วนลดกันไป ห้าสิบ บาท ประหยัดกันเห็นเห็นชัดๆเลยนะ สินค้าบางตัวก็จ่ายเงินแค่ค่าจัดส่ง และบางตัวก็จ่ายเงินเพิ่มอีกไม่กี่บาทเอง เป็นไง ง่ายฝุดๆ อ่ะ มาถึงตรงนี้ไม่ลืมนะจ๊ะ ขอแจกอีกสองโค้ดปิดท้าย แถมแถมกันไป ทั้งสามโค้ดในวันนี้เป็นโค้ดส่วนลดที่ไม่มีขั้นต่ำ หมดเขตการใช้งาน สามสิบ พฤศจิกายน หกสี่ นี้นะทุกคน หรือถ้ามีสายช็อปเข้ามาใช้โค้ดจำนวนมาก ใครเข้ามากดโค้ดใช้งานก่อน ก็จะได้ไป ช้าอดหมดนะจ๊ะ เน้นย้ำกาดอกจันดวงโตๆไว้ตรงนี้เลย พบกันใหม่คลิปหน้า ไหนใครว่าแจกของฟรี มีที่ไหนก็ที่นี่ไง บ๊ายบาย ไปละ